เจ้าผมเคยฝีมือลายมือ ไปซื้อฝีมือลายมือ ไปผมกินซื้อนะพ่อ ไปผมกินซื้อ ไม่ใช่หรอพ่อ เอาเลยได้พอได้ ไม่มีอะไรทำครับแบ่งขนมคุณตากินเฉย ครับผมขอกราบสวัสดีท่านนานตกปลาท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมอยู่นะครับกับนักกีตาร์นะครับวันนี้นักกีตาร์มีหมายเด็ดๆมาให้น้าได้ชมกันครับผมโอเคหมายของเราวันนี้เป็นหมายข้างคลอง คลองแบบไหน ไปชมกันเลยเห็นไหมครับ เป็นคลองแบบ จะเป็นข้างทางนะครับผม มันจะเป็น ข้างๆตลิ่งไปผมโอเค เหยื่อที่นักกีตาร์เลือกใช้วันนี้ ก็คือกบยางแซ่บเว่อร์รุ่น บิงโกของเรานั่นเองนะครับผม วันนี้เด็ดมากรับประกันว่าวัดป่าติดทุกดอกแน่นอนขอแค่อมเข้าปากโอเคเป็นการไม่เสียเวลาเราไปโชว์ผลงานเจ้าบิงโกกันเลย Let's go ไป มาแล้วครับผม เป็นไงครับผมไม้เดียว ไม้เดียวครับนะ เป็นไงครับผม ครับ ไม้เดียวจอด เป็นไงครับผม บิงโกของเราไอ้กีตาร์ยังไม่พูดยังไม่จบเลย ตีไปไม้เดียวใส่ตุ้มเข้าไป นี่ครับกัด วัดแน่นๆโอเคบิงโกสิครับไม่งับกลับบ้านโอเคครับผมเราไปตามแต้มกันต่อเลย Let's go ครับผมมาแล้วครับ สวยด้วยนะเนี่ย ครับผมนักกีตาร์ก็ โดนไปแล้วนะครับโอ้โห นี่ครับกบยางที่นักกีตาร์เลือกใช้วันนี้ เป็นกบยางแซ่บเว่อร์รุ่นบิงโกขนาด 3.5 เซน2ใบหลิวมีกันสวะ ดีดน้ำเป็นฟองตัวนี้นะครับผมตัวนี้ ปลาของเรา ประมาณ3ขีดได้ ไซส์สวยๆ นี่ครับผม กบยางให้ดูใกล้ๆนี่ครับลวดลายของกบยางนะครับผม นักกีตาร์ก็โดนเข้าไปตรงเหลี่ยมตรงนั้น นักกีตาร์คิดว่ามันมีตัวอีกนะครับไปเป็นการไม่เสียเวลาเราไปโชว์ผลงานกันเลย Let's go.